ขายในส่วนของความเป็นอัตลักษณ์นะคะท้องถิ่นและชูของความเป็นการได้เริ่มสร้างสรรค์ความเป็นธรรมชาติของผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ มารวมแบบองค์การรวมของผู้จัดการอยู่ในนี้วันนี้เรา
อ่า
back to the future อีกครั้งหนึ่งเรียกว่างานนี้เป็นงานปักมือนี่คือความเป็นชุมชนที่รวมทั้งผ้าทอนะคะผ้าทอตรงนี้มันก็คือเป็นลักษณะของความที่แต่ละชาติพัฒนาในด้านของการดีไซน์พัฒนาเรื่องการตลาดนะคะทำให้กิจละอองทองบิชค่ะ
ครับ หู ทั้งตัวเลย อืม อืมอืม อ่า
เพื่อเพื่อสู่ของการภาคท่องเที่ยวณวันนี้
ต้องมองไว้เป็นใครยังไงแล้วก็ฝากร้านได้นะครับเรียนเชิญครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่ากลุ่มลูกคนที่มีความชื่นชอบในความที่เป็นอัตลักษณ์ความเป็นฝีไทยเรามีดีอะไร
อ่า
นะคะและมันเป็นการที่ลอกเลียนแบบได้ยากด้วยนะคะวันนี้นะคะติดตามเราได้นะคะในส่วนของ
อ่าติดต่อ
ศิรยาเลยโดยตรงนะศิรยาแฮนดี้คราฟต์นะคะแล้วก็
ครับ ครับ เรียบร้อยนะฮะก็ฝากร้านไว้แล้วเรียบร้อยนะจากคุณกันสิริจากเราผลิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกชื่อเสียงถูกเนาะ
ก็ได้ค่ะนะคะก็ ธัญการยานโสนะคะจากวิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายเชิงดอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ่า จอมทองนี่เองครับผม
การทำผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะก็ชาวบ้านเป็นช่างฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับชาวบ้าน
แบรนด์ของเราก็จะสื่อไปในทางที่ในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มาจากชุมชน
อืม
ทั้งสิ้นเลยนะคะ
อ่าก็คือปลูกฝ้ายเองแล้วตั้งแต่ต้นน้ำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ปีหกเจ็ดเนี่ยค่ะเราได้ ระดับ G plus
อืม
นะคะซึ่งเป็นมีแห่งเดียวด้วยนะคะ
เฮ้ยเจ๋ง
ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าจะเดินทางไปที่ย้อมนะคะแล้วก็การทำเวิร์กช็อปทำผ้าย้อมจากหินโมคลาน
ว่าเรื่องเราเรื่องราวเล่าก่อน
ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหนูชื่อดอยสะเก็ดนะคะ
ดอยสะเก็ดใกล้ๆบ้านผม
ค่ะอยู่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะ
อืม
สิ่งที่นำมาเล่าเรื่องราว
อ่า
แล้วในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น full loop sustain แตกต่างจากกระบวนการผลิตเชิงอุตสาหกรรมทั่วไปเนื่องจากว่าใช้พลังงานน้อยกว่าแล้ว
อ่า ครับการออกแบบการทำงานด้านความคิดสร้างสรรค์พี่อ่าอ่าเรื่องนี้ก่อนเลยสำคัญขนาดไหนพี่
ก็ที่จริงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะลืมคำถามผมจะต้องเตือนตัวเองก่อน
ตัวตน
คำถามคือตัวตน
ใช่
พวกเราเผ่าพันธุ์พวกเราเนี่ยนะฮะมนุษย์เรามีความร่วมมือ
ครับ
และไอ้ความร่วมมืออันนี้มันคือ การเขาคิดอะไรอยู่แล้วก็สุดท้ายมันกลายเป็น Product ที่เราใช้
อ่า
นะฮะ
อ่าอ่า
แต่การตีกันอาจจะมีตีกันบ้างพอหอมปากหอมคอเช่นเช่น
ครับ แต่จริงๆมันมันไม่รู้ครับ
ไปลงโซเวียตหรือลง
อ่า
อเมริกาอันนี้มันก็เป็นที่สุดละ
ครับ
นะถ้าเราร่วมมือกันได้เพราะเรา เล่าเรื่องและวิธีเขาเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราสร้างตัวตนตรงนี้ได้แข็งแรงชัดเจน
อืม
ลูกค้าหรือคนอื่นนะต้องเลือกเรา
อ่า
และเมื่อเราเข้าใจตัวตนเองชัดนะคะเรา
ครับ
ค่ะแล้วพอมันชัดเนี่ยการสื่อสารชัดเราจะเห็นว่าโลกทุกวันนี้อะค่ะมันไม่มีสินค้าหรือบริการอะไรที่ยังไม่มีบนโลก
จ้า
ถูกไหมคะแต่
คือทำให้ลูกค้าจำเราได้
อืม
ว่าเราเป็นใคร พอลูกค้าจำเราได้อะครับ สกรีน
อืม
แล้วคัดแยกลูกค้าที่ใช่และไม่ใช่ให้เรา
อืม
นั่นแปลว่าเรากำลังคุย